สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับอิหล่าน้อยพารวย มื้อนี้บ่ต้องตกใจเด้อ เป็นหยังอีหล่าคือแต่งโตแบบนี้ สวยไหมคะแม่ๆ สวยบ่ อีหล่าบ่เคยใส่ชุดแบบนี้จักเทื่อเด้ค่ะ สวยงาม งามอีหลี อีหล่านะมัก ชุดนี้เป็นชุดที่ลูกค้าเพิ่นขอแม่ฮันนี่ แล้วเพิ่นสมหวัง เพิ่นก็เลยส่งชุดนี้มาถวายให้คุณแม่ฮันนี่นะคะ แล้วหนูก็ลามาเรียบร้อยแล้ว จุดธูปบอกแม่แล้วนะคะ ก่อนที่จะเอาชุดมาใส่ สวยไหม อีหล่าน้อยก็อยากแต่งตัวงามๆ คือเขาค่ะ นี่อยากแต่งตัวสวยๆ แต่ก็บ่กล้าแต่งออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้ก็อยู่ในเฮือน นี่สวยๆ สวยๆ เลยค่ะ วันนี้ขอเปลี่ยนลุค 1 วันนะคะ เดี๋ยววันที่ 9 ค่ะ วันที่ 9 เดือนธันวา 2566 นะคะ อีหล่าน้อยกับแม่บุญน้อมหรือแม่ประนอมนะคะ จ้างนักร้อง จ้างรถแห่มาเล่นที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ จะเล่นเริ่มต้นที่ 9 โมงเช้าค่ะ 9 โมงเป็นต้นไปค่ะ เวลาเริ่มต้น 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ วันที่ 9 เดือน 12 2566 อีหล่าน้อยกับแม่บุญน้อม จ้างรถแห่กับนักร้องสองคน มาร้องให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานค่ะ อีหล่าก็อยากใส่ชุดสวยๆ ไปเต้นอยู่ค่ะ ยาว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  เดี๋ยวสิไปเต้นรถแห่นะ อยากแบบว่าใส่ชุดสวยๆ ไปเต้นรถแห่ บ่กล้าไปดอกค่ะ ได้แต่ใส่อยู่เฮือนแบบนี้แหละค่ะ ใส่อยู่บ้านถ่ายรูปเก๋ๆ อยากเป็นสาวผมยาว สวยไหมคะ อีหล่างามบ่พี่น้อง อยากสวยนะคะ อยากงาม อยากไปเกาหลีอยู่ค่ะ ขอแม่ฮันนี่อยู่ อยากได้เงินก้อนใหญ่ๆ บ่ได้เอาไปเฮ็ดหน้าดอก สิเอาไปลงทุนนี่แหละค่ะ จะเอาไปลงทุนขายของ ไปประกอบธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เอาไปต่อยอด ไปซ่อยคนจนค่ะ ไปช่วยคนที่ไม่มีนะ คนที่ทุกข์ยากลำบาก คนที่แบบว่ากำพร้าพ่อแม่ คนอดอยากค่ะ อีหล่าก็สิเอาไปซ่อยเพิ่นเนาะ วันนี้ เมื่อวานค่ะ เมื่อวานอีหล่าน้อยไปขอหลวงปู่หมุนมาแล้วนะคะทุกคน ได้ 81 แล้วก็ 042 ขอแม่ฮันนี่นะ ได้ 042 นะ ไปหลวงปู่หมุนก็ได้ 742 ค่ะ งวดนี้จะออกตัวไหนเดี๋ยวรอติดตามนะคะ จึ๊ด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 อยากจะร้องเพลงให้แม่ได้ไหมขอร้องเพลงแม่ฮันนี่หนึ่งเพลง อีหล่าร้องบ่ม่วนดอกแต่ก็อยากร้องให้แม่เนาะค่ะ มีทุกมื้อนี้ได้กะย้อนแม่ฮันนี่ศรีอีสานกับแม่บุญน้อมนะคะ ที่เพิ่นเมตตากรุณาให้อีหล่าน้อยได้รถยนต์หนึ่งคันนะคะ แล้วก็มีเงินไปลงทุนทำนาอีก 100,000 แสนกว่าบาทนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายจิปาถะโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลย ก็ถือว่ามาขายของที่นี่ยังไม่ถึง1 ปีก็ได้อีกอย่างหลายอย่างค่ะพี่น้อง อีหล่าน้อยนี่ เป็นคนเชื่อเรื่องผีนะคะค่ะสิว่าถือผีก็ได้ เชื่อเรื่องผี เพราะว่าอยู่กับวงจรนี้มาตั้งแต่น้อยๆค่ะ ก็เลยสิเป็นคนเชื่อเรื่องผี ก็เลยแบบว่าศรัทธาบารมีเกิดเนาะค่ะสิแบบว่าเป็นคนที่เชื่ออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าสมหวัง สมหวัง สมหวัง ตึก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  <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอิหล่าน้อยพารวยแล้วก็แม่บุญน้อมนะคะ หรือสิเอิ้นว่าแม่ประนอมก็ได้ค่ะ มื้อนี้มีหยังคะแม่
โอ้มื้อนี้กะเพิ่นดีใจเพิ่นว่าอีหยังก็เพิ่นผ่านเนาะอิหล่าน้อยพารวยเพิ่นผ่านแล้ว500กว่า
ค่ะ
เพิ่นแชร์ไปน่ะ ที่คนกดไลค์กดแชร์กดตาม
ผู้ติดตาม500แล้ว ยังเหลือชั่วโมง
ยังเหลือชั่วโมงกะอยากให้เพิ่นผ่าน เพิ่นก็เลยบอกว่าแม่ ก็อยากแม่ฮันนี่เพิ่นดลจิตดลใจก็คือว่าคนเฮาก็เฮ็ดคลิปนี่แหละตรงศาลแม่ฮันนี่ตรงวัดหลวงปู่หมุนเนาะเพิ่นก็ได้ตรงนี้ เพิ่นก็ว่าอยากจ้างหมอลำมากะน้องคนเดิมที่เพิ่นเคยมาลำอยู่ตรงบ้านสำโรงแล้วค่ะ หมอลำเพิ่นน่ะกะเพิ่นบอกว่า มาลำ3 ชั่วโมงกับวันที่ 9น่ะ
ค่ะ
9 โมงเช้าก็3 ชั่วโมงเนาะก็ทุกคนกะมาร่วมบุญหรือมาศาลแม่ฮันนี่ได้จ้ะกะมาเรามาซื้อของน้ำแดงน้ำเปล่ากับน้องคนนี้นะคะยายแสดงเหมือนเดิมนะคะ วันที่ 9 9 ธันวาคม ชีวิตคนเราก็ต้องก้าวต่อไปนะคะ ชีวิตมันก็เหมือนกับแสงพระอาทิตย์นี่แหละค่ะ เพิ่นขึ้นมีสว่างแล้วก็มีมืด ทุกคนให้ได้แต่สิ่งดีวันที่ 9 ธันวาคมก็เดือนธันวานี่ก็ทำกับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะวันที่ 16 ธันวาคมขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยก็ติดตามอิหล่าน้อยพารวยด้วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อนนะคะ ให้เป็นให้ขึ้นไปเรื่อยๆนะเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนขึ้นไปเรื่อยๆ คนติดตามหลายๆก็ขอพรจากศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะเด้อมาซิ่งนำกันได้เด้อค่ะวันที่ 9 วันซิ่งด้วยกันได้นะคะขอให้ปังปังเฮงรวยอิหล่าน้อยพารวยก็ให้มีคนติดตามหลายๆเด้อให้คนกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
ให้มีความเอ็นดูและสงสารพบผ่านปุ๊บมาเห็นอิหล่าน้อยพารวยไกลมือนี่ก็จิ้มเข้าไป เออก็โอเค ปังๆนะคะ เยี่ยมจ้ะขอบคุณนะจ๊ะจ้ะ
วันที่ 9 นะคะ 9 โมงเช้าหรือวันเสาร์หน้านี่เนาะมาเจอกันได้เลยค่ะ
จ้ะ
นักร้องสองคนนะคะชายหญิง
ชายหญิง
ค่ะแล้วกันเครื่องดนตรีนี่กันแน่นๆเลยค่ะ
จ้ะ
มาเจอกันได้ค่ะ มากันหลายๆนะจ้า
เสียงสุดยอดแล้วจ้ะซิ่งฟ้าปีนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่
จ้าคนลำม้วนม้วนคนนี้จ้ะขอขอบคุณนะจ๊ะ
ค่ะ
ปังปังโอเค